เติม UC คิดถึง Gas Top Up เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและไลน์ @gastopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง Gas Top Up ก็ได้มีโปรโมชั่น UC ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกด 1-4 มานะครับ อยู่ใน rank Crown นะตอนนี้คือผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้เนี่ยตึงมากๆนะครับทุกคนคือผมไม่รู้ว่าทุกคนเจอยังไงนะครับ ถ้าเจอตึงแบบผมเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันตึงแบบไหนนะครับ ผมลงไปโดนพกยิงตายก็มีนะครับทุกคนคือแบบไม่รู้ว่าผมกากเกินหรือเปล่านะ แล้วก็ใครที่อยากจะเติม PUBG Mobile เนี่ยก็สามารถไปเติมได้ที่ Gas Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ 1-4 พยายามใจเย็นให้มากที่สุดนะครับทุกคนถ้าเราใจร้อนเนี่ยไม่เหลือนะผมบอกเลย รอดยากนะครับ โอเคเขายิงกันตัดฟ้า ลัดคิว โอเค ใจเย็นนะครับบอกแล้วเล่นแบบนี้ได้นะ มาหนึ่งมาแล้วน่ารัก น็อกน็อก ทำไมเขาไม่มองเราเลยวะเมื่อกี้ ถ้าเก็บแรงก็ใจเย็นได้นะครับทุกคนถ้าเป็นคนที่เก็บแรงนะโอเคเห็นละด้านหน้าเรานะครับ เราเป็น มือที่สามดีกว่า เราเป็นมือที่สามดีกว่า โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยแหลกอุ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยแหลกด้วยทุกคนเกือบตาย โอ้โหอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเรามีคิวเนี่ยเรามีคิว สักหน่อยเนี่ยเราก็รอเอาอันดับดีกว่านะครับมันจะคุ้มกว่านะเราไม่จำเป็นต้องล่าตลอดเกมนะครับต้นเกมยิงได้กลางเกมรอนะครับแล้วก็ไปยิงอีกทีท้ายเกมนะครับก็ประมาณนี้แหละเก็บคนเดียวก็ได้นะครับถ้าเราคิดว่าเราไหวนะเดี๋ยวผมว่า speed คลิปเลยดีกว่านะครับทุกคนผมก็ต้องรออย่างนี้ครับแล้วก็รอวง phase ถัดไปนะเราเอาไก่ดีกว่านะครับเกมนี้นะ รถถังมาแล้วทุกคน ทิมผมว่ะทุกคนเขาทิมผมนะ ล็อกหนึ่งทุกคนซ้ำได้ เฮ้ยโอ้โหต้นไม้ โอเคตายหมด โอ้โหเราติดต้นไม้เมื่อกี้ มาด้านในลอยตัวนึง บอดปะ โอเคบอด เฮ้ยวงท้ายแล้วยังมีบอดอีกเหรอ เก๋ว มีด้านหน้าเรานะเราเล่นตรงนี้ได้นะครับแบ่ง กันนะเพื่อนแบ่งกัน โอเคเขา เราเนี่ยบ้านหน้ามีนะครับ โอเคเห็นละ แล้วก็บ้านซ้ายมีแล้วก็ด้านหลังเรามีอีกนะครับ โอ้สไนด้วยน่ากลัวว่ะ ขอส่องดูดีๆนิดนึงนะครับทุกคน เราขึ้นเคียนได้นะ จริงเอาจริงเราขึ้นเคียนได้นะเว้ย คนขึ้นเคียนได้ คนเราขึ้นเคียนได้ทุกคน ถือ MG ขึ้นไป เลย เกิดมีตัวเนียน ถือ MG ขึ้นไป เห็นปุ๊บยิงเลยนะเห็นปุ๊บยิงนะยิงนะเว้ยโอเคไม่มี เราหลบฝั่งเขาก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งเขายิงเราได้นะ เราเล่นฝั่งนี้นะครับเราเป็นหมวก3เนี่ยถ้าสไนไม่ใช่ AW เนี่ยเราสามารถ รอดได้อยู่นะครับ นี่ไงพอผมมาแล้วทุกคน พอผมมาแล้ว พอผมมาแล้วเว้ย นี่ไงเห็นแล้วไกลๆโอ้ยโอ้ยโอ้ โหหลุดเลย โอเคตายเลยนะครับ เหลือด้านหน้าไหม ด้านหลังไม่น่ามีแล้วนะครับ ชิดเราแล้ว ต้องรอนะ โอ้อะไรวะทุกคนแม่ง โอ้โหทุกคนเราโดนสไนล้อมอ่ะ โอ้โหอ๋อเขาตีเดียวกันนะครับ ก็โดนสไนรอบทิศเลยนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมก็จะมาทำให้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ